คุณเศรษฐาทวีสินครับ นายกรัฐมนตรีป้ายแดงของเมืองไทย ครั้งนี้เนี่ยจะเดินทางไปกับคณะครับ ไปร่วมประชุมที่นิวยอร์กวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ครับ เดินทางไปประชุม ยู เอ็น จี เอ ครับ ก็ เจ็ดสิบแปด ก็ ยู เอ็น เนี่ยแหละครับ โดยที่ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเดินทางของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินหลังที่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทริปนี้เป็นทริปแรกครับ ซึ่งแน่นอนครับ นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินของเราเนี่ยไปต้องโดดเด่นแน่นอน เพราะว่าความสูงของท่านเนี่ยไม่จมครับ <laughs> ภาษานางงามเขาเรียกว่าไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินนะ โอเค โดยที่บอกนะครับว่าการเช่าเหมาลำครั้งนี้ก็ตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างครับ แล้วก็มีการเทียบราคานะครับ ก็เป็นราคาที่ถูกกว่า แล้วก็ไม่ได้มีนักธุรกิจนะครับ เดินทางร่วมทริปนี้ไปด้วยนะครับ โดยวันที่ สิบเก้า กันยายนเนี่ยจะเป็นการร่วมประชุมนะครับ เอส ดี จี Summit ครับ โดยที่จะมีการถ้อยแถลงนะครับ Leader Dialogue หก นะครับ แล้วก็จะมีงานเลี้ยงรับรองในวันที่ สิบเก้า ก็ท่านเดินทางไปแล้วนะครับ ก็น่าที่จะถึงไม่นานนี้ ก็ยังไงฝากท่านนะครับ เอ่อ พูดคุยนะครับ เจรจาดึงนักลงทุนนะครับ มาร่วมลงทุนที่ประเทศไทยด้วยนะครับ